คือนั้นก็คิดไม่ถึงครับว่าท่าน vr009 จะ contact เข้ามาแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้นะครับก็กราบขอบพระคุณครับก็ คือนั้นก็งงเหมือนกันครับท่าน vr009 จากสายลมครับ
สายลม vr09 ก็ สองพี่น้องคู่นั้นเขาก็น่ารักดีเป็น
ครับท่าน vr009 จากสายลมครับสองพี่น้องคู่ไหนนะครับท่าน vr009 จากสายลมครับ
คู่ที่ออกไปแก้เครื่องแล้วก็ คนที่พูดที่สายลมเป็น
ครับท่าน vr009 จากสายลมครับก็มี VR969 กับ VR938 นะสองท่านครับก็คืนนั้นไปแก้ผิดคันแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนสมาชิกก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วที่เราไปช่วยแต่ทีนี้ก็จังติงมานิดนึงทำไมไม่เอาทูมิเตอร์ติดตัวเอาไว้ก็ VR969 กับ VR938 ก็เกรงนะครับว่าน้ำจะกระเด็นเข้าเพราะว่ารถดีเซล เขาเครื่องไม่ดับเขาก็วิ่งน้ำกระเด็นมาครับก็เลยไม่ได้ยินเพื่อนสมาชิกเลยครับ vr009 จากสายลมครับ
สายลมvr09ก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ ถุงพลาสติก วิธีใส่ถุงพลาสติกก็ ถ้ากลัวว่าตกน้ำ ก็ต้องใส่สองชั้น ใส่เข้าไป แล้วก็ ผูกด้วยหนังสติ๊กแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกันแล้วก็ผูกหนังสติ๊กอย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น
ออกครับท่าน vr009 จากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครับถ้าน้ำท่วมครั้งต่อไปแล้วก็ถ้าออกสมาชิกออกไปแล้วก็ VR969 VR938 ออกไปอีกครั้งก็ครับจะปฏิบัติตามนั้นครับแล้วเสียงมันจะออกมาคงจะไม่ค่อยได้ยินถนัดนะครับ vr009 จากสายลมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าใจว่าคลิปเหน็บคงจะเหน็บไม่ได้ด้วยเพราะว่าอยู่ในถุงนะครับ ก็คงจะใส่ในกระเป๋า vr009 จากสายลมครับ
สายลมvr09อย่างนั้นก็ เสียงก็ออกมาได้ดีพอสมควรนอกจากบางทีมีกรอบแกรบนิดหน่อยแต่ว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ หมุนได้จากข้างนอก ว่าสาย ถุงพลาสติกก็จะสามารถที่จะหมุนปุ่มหรือทำอะไรได้หลายอย่าง เสียดายเครื่องก็ต้องระมัดระวังอย่างนั้นเป็น
ครับท่าน vr009 จากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครั้งต่อไปก็จะเตรียมถุงพลาสติกใส่โมบายเอาไว้ด้วยเพื่อฉุกเฉินกระทันหันครับกราบขอบพระคุณท่าน vr009 ครับที่ได้กรุณาให้คำแนะนำมาครับท่าน vr009 จากสายลมครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ตอนวันนั้นก็คง กลัวว่าเพราะว่า ต้องไปช่วยแก้เครื่องอะไรต่างๆก็ไม่รู้จะวางไว้ที่ไหนก็อาจจะ ใส่ในกระเป๋าหรือ สะพายไว้ก็ได้เป็น
ครับท่าน VR009 จากสายลมครับก็รับทราบรับปฏิบัติครับก็วันนั้นกระทันหันนะครับก็ออกไปกระทันหันก็ไม่ได้นึกเฉลียวใจอะไรครับก็ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนก็พอไปถึงเจอน้ำท่วมเยอะๆแล้วก็น้ำกระเด็นก็เลยห่วงทูมิเตอร์นะฮะก็เลยเก็บไว้ในรถท่าน VR009 จากสายลมครับ
สายลม VR009 อีกอย่างหนึ่ง เครื่องมือถือของ VR969 นั้น เบี่ยงไป ทางบวกประมาณ 0.4 ที่วัด วันนั้น แล้วก็ ของ VR มันจะเป็น887หรือมี78เยอะแยะ เบี่ยงไปทางลบ ประมาณ 1.1 อีกคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่ง 1.2 ส่วน7พวก77นั้น เขา เบี่ยงไปทาง บวกไป อีกหนึ่งท่าน ประมาณ 0.2 ถึงว่า VR 969 ติดต่อได้ เฉพาะ ที่ดีเฉพาะที่เบี่ยงไปทางเดียวกันเป็น
ครับท่าน VR009 จากสายลมรับทราบด้วยความกราบขอบพระคุณครับที่ได้กรุณา report ให้ครับก็คงจะจูนลำบากครับก็ต้องไปเข้าไปหาหมอให้เขาทำให้ ครับแล้วก็วันนั้น VR 969เขาก็ใช้สายอากาศแบบ rubber duck ฮะและใช้ทาง ธรรมดาครับก็ คงจะไปไม่ค่อยดีครับท่าน VR 009 จากสายลมครับ
สายลม VR09 วันนั้นไม่ใช่วันนั้นวันอีกวันหนึ่งที่ออกจากสายลมเป็น
ครับท่าน VR 009 จากสายลมหมายความว่าตอนโมบายถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องตอนที่เตรียมโมบายยังไม่ออกจากสายลมแล้วก็ถือ มือถือไปแล้วก็ QSO ก็จะไม่ได้แล้วใคร778หรืออะไรเงินเป็น
อ๋อครับท่าน VR 009 จากสายลมครับคงจะใช่ครับ QSO กับ VR 778เพราะนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วออกไปครับ ก็ยืนก็ใช้สายอากาศ rubber duck อยู่เหมือนกันครับก็ไม่ทราบวัดได้ท่าน VR 009 วัดได้เร็วดีครับท่าน VR 009 จากสายลมครับ
ก็ตอนนั้น คอยดูเห็น เปลี่ยนเครื่องก็นึกว่าคงเตรียมตัวกลับบ้านเป็น
ครับท่าน VR 009 จากสายลมครับก็ VR 969 ก็ครับ กราบขอบพระคุณครับที่ท่าน VR 009 ได้ตามมอนิเตอร์แล้วก็ได้ช่วย ดูสัญญาณให้ด้วยครับ VR 969 ไม่รู้ตัวเลยครับครับท่าน VR 009 จากสายลมครับ
สายลม vr009 ก็ตอนนี้ก็ QRU เพราะว่าจะปิดสถานีนี้เป็น
ครับท่าน vr009 จากสายลมครับกราบขอบพระคุณครับแล้วก็คืนนี้ครับก็มีรายการตอน3 ทุ่มนั้นครับถ้าท่าน vr009 มีประสบการณ์อย่างไรขอความกรุณาท่าน vr009 ได้กรุณา contact มาให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับท่าน vr009 จากสายลม QRU ครับ
ครับ QRU 73
ครับกราบขอบพระคุณท่าน vr009 ครับที่ได้กรุณา contact เข้ามาทางศูนย์ควบคุมขายสายลมเพื่อ ปรับแต่งและแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆกราบขอบพระคุณท่าน vr009 ครับ73ครับสายลม24 9